การเปลี่ยนแปลงแก้ไขอดีต จากสิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่ในปัจจุบัน มีคำถามถามไคออนว่า ไคออนที่รัก ฉันมาจากฮอลแลนด์ และบางส่วนที่ลีสอนฉัน ก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าถ้าความจริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างดำรงอยู่เฉพาะในปัจจุบันเท่านั้นแล้วก็ หมายถึงทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มันรวมกันอยู่ในปัจจุบันเท่านั้น แล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไร บางทีอาจจะในมิติอื่น ถ้านั่นเป็นศัพท์ที่ถูกต้องนะ ที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขอดีตได้ แม้ว่าอาจจะไม่ใช่เพื่อตัวเราเองในภพชาตินี้ก็ตาม แต่ว่าเพื่ออย่างอื่น เช่น เพื่อโลกใบนี้เป็นต้น คำตอบก็คือ ที่รัก คุณกำลังถามคำถามที่เป็นปัญหาอยู่นะ และคำตอบแบบสั้นๆก็คือ ได้สิ ทั้งเพื่อตัวพวกคุณเอง และเพื่อโลกใบนี้ด้วย แต่ถึงแม้พวกเราจะได้พร่ำสอนพวกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ที่เป็นแบบหลากมิติ และที่ไม่เป็นแบบเส้นตรงแบบนี้มานานกว่า1 ปีแล้วก็ตาม แต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลย ที่พวกคุณจะสามารถเข้าใจมันได้อย่างถ่องแท้ เพราะพวกคุณจะเข้าใจเฉพาะสิ่งที่มันสอดคล้องกับรูปแบบของกาลเวลา และโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณเท่านั้น พวกคุณจะรู้สึกว่าอดีตก็คือสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้ว ส่วนอนาคตก็คือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และพวกคุณก็ไม่เข้าใจอีกด้วยว่าทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต พวกมันรวมกันอยู่แบบเป็นหนึ่งเดียวกัน และพวกมันก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาอีกด้วย พวกมันทั้งหมดเลย แต่แล้วอยู่ๆนักวิทยาศาสตร์ของพวกคุณก็ยิงคำถามหนึ่งขึ้นมาว่า ถ้าไม่มีมนุษย์เป็นผู้คอยสังเกตการดูมัน เจ้าสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นไหม นี่คือคำถามที่เคยเป็นคำถามใช้ในแวดวงของผู้ที่เชื่อในศาสตร์ลี้ลับมาก่อน ไม่ใช่คำถามจริงๆหรอก แต่ว่าข้อเท็จจริงด้านฟิสิกส์เหล่านี้ก็กำลังคืบคลานขึ้นมาบนตัวของบรรดานักคิดที่เฉลียวฉลาดที่สุดในโลกของพวกคุณอยู่ ดังนั้นจึงทำให้คำถามแบบนี้กลายเป็นคำถามจริงๆ และเป็นคำถามที่สำคัญขึ้นมา มันจะเป็นไปได้ไหม ที่โลกแห่งความเป็นจริงของมนุษย์จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และก็สามารถส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณมองเห็น และกระทำลงไปได้อีกด้วย มันจะเป็นไปได้ไหม ที่กาลเวลาของพวกคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และก็ยังสามารถได้รับผลกระทบจากทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณมองเห็น และกระทำลงไปได้อีกด้วย คำตอบก็คือ ใช่เสมอมา แต่ว่าความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับพวกคุณ เพราะว่าพวกคุณกำลังเดินอยู่ในโลกที่มีสี่มิติเท่านั้น คือ กว้าง ยาว สูง และกาลเวลา หรือที่ข้อความของไคออนและรูปธรรมชีวิตต่างมิติทั้งหลายเรียกว่า มิติที่3นั่นเอง ลองพิจารณาดูว่า โลกแห่งความเป็นจริง มีลักษณะเป็นวัฏจักร หรือเป็นวงกลมดูสิ ซึ่งพวกคุณกำลังเดินอยู่บนวัฏจักรนั้น ดังนั้นอดีตจึงคือจุดที่พวกคุณเดินผ่านไปแล้ว แต่ว่าอนาคตก็คือจุดที่พวกคุณเคยเดินผ่านไปแล้วด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นก่อนหน้านั้นอีก เพราะว่ามันเป็นวงกลม และถึงแม้พวกคุณจะยังไม่รู้ว่าอนาคตที่อยู่ข้างหน้าพวกคุณจะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ว่าศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ของสิ่งที่พวกคุณจะทำก็ได้ไปรออยู่บนเส้นทางของพวกคุณเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าพวกคุณเคยเดินผ่านมันไปแล้วก่อนหน้านี้ และพลังงานของพวกคุณก็ยังคงอยู่ที่นั่นอยู่ ซึ่งพลังงานของพวกคุณนี้เองก็กำลังทำหน้าที่ปรับระดับและส่งผลกระทบต่อสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าถ้าพวกคุณหยุดเดินแล้วตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางเดินเสียใหม่ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงมากในช่วงเวลานี้ เจ้าศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ของจุดที่พวกคุณเพิ่งเดินผ่านไปนั้น ก็จะถูกปรับเปลี่ยนใหม่ตามไปด้วย ซึ่งในกรณีนี้จะคล้ายๆกับว่าตรงกันข้ามกับกรณีที่พวกเราเพิ่งพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ กรณีเมื่อสักครู่นี้คือ ศักยภาพของอนาคตถูกปรับเปลี่ยน แต่กรณีนี้ ศักยภาพของอดีตถูกปรับเปลี่ยน ซึ่งตรงนี้ถ้าพวกคุณมองแบบเป็นเส้นตรงแล้วก็ พวกคุณก็จะอาจเห็นว่ามันมีความขัดแย้งที่ลงตัวอยู่ แต่มันก็มีสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้ แต่ก็เป็นไปแล้วอีกด้วย แต่ว่าในกาลเวลาของปัจจุบันขณะนี้นั้น มันจะมีแค่โลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆ ที่จะให้พวกคุณมีประสบการณ์เท่านั้นเอง วงเล็บนะคะ สรุปว่า ถ้าเราเปลี่ยนปัจจุบัน ทั้งอดีตและอนาคตก็จะต้องเปลี่ยนตามไปด้วยจากผู้แปลค่ะ แต่จงรู้ไว้ว่า สิ่งที่พวกคุณกำลังทำอยู่ในวันนี้ และสิ่งที่พวกคุณได้ตัดสินใจทำลงไปแล้วในอดีตเมื่อเร็วๆนี้นั้น มันได้ช่วยปั้นแต่งรูปร่างให้กับอนาคตของโลกไปเรียบร้อยแล้ว แต่การที่มันจะเป็นเช่นนั้นได้นั้น อดีตก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไม่ใช่ในหนังสือประวัติศาสตร์หรอกนะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในพลังงานของสิ่งที่ดูเหมือนว่าได้เกิดขึ้นไปแล้ว และได้ผ่านพ้นไปแล้วแทน ดังนั้นสำหรับพวกคุณแล้วมันหมายความว่าอย่างไร และมันได้นำพาพวกคุณไปที่ไหน คำตอบก็คือ ในโลกแห่งความเป็นจริงหนึ่ง ซึ่งมันเคยเป็นศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ของพวกคุณ มันเคยจะนำพาพวกคุณไปสู่วันสิ้นโลก แต่ว่าในโลกแห่งความเป็นจริงปัจจุบันนี้ของพวกคุณ มันกำลังนำพาพวกคุณไปสู่ทางออกของปัญหาอยู่ วงเล็บหมายเหตุนะคะ ขออนุญาตขยายความจากข้อความของโนวาอนาลัย และจากข้อความของท่านเมตราตอน รวมถึงรูปธรรมชีวิตจากต่างมิติท่านอื่นๆ ที่ได้กล่าวเอาไว้ทำนองเดียวกันว่า ปัจจุบันในแต่ละเส้นทางจะมีอดีตและอนาคตเป็นของตัวมันเองอยู่ทุกๆเส้นทาง ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนเส้นทางของปัจจุบันไปสู่เส้นทางอื่นเสีย ก็จะทำให้ทั้งอดีตและอนาคตของเส้นทางใหม่นั้นเข้ามาอยู่แทนที่ อดีตและอนาคตของเส้นทางเก่าอันนั้น เช่น ตามตัวอย่างนี้ของไคลออน ก็สามารถขยายความว่า ณ ปัจจุบันนี้ที่ระดับจิตสำนึกของมนุษย์โลกสูงขึ้นกว่าเดิม จนพ้นจุดวิกฤตมาแล้วนี้ อดีตของโลกที่เคยเป็นแบบหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้เพราะว่าตอนนี้มันได้เปลี่ยนไปแล้ว ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นอดีตแบบที่เรากำลังรู้จักกันอยู่นี้แทน ส่วนอนาคตของโลกเดิมที่เคยน่าจะเป็นวันสิ้นโลกในช่วงปีคริสต์ศักราช 2000 นั้น ก็ได้เปลี่ยนมาเป็นอนาคตใหม่ที่ปราศจากวันสิ้นโลก และยังกำลังมุ่งหน้าไปสู่กระบวนการเลื่อนระดับขึ้น อย่างที่เรากำลังเผชิญกันอยู่นี้แทนเป็นต้นจากผู้แปลค่ะ ทีนี้บอกฉันหน่อยสิว่าอะไรเปลี่ยนไป คำตอบก็คือ ทั้งปัจจุบัน อดีต และอนาคตล่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว คราวหน้าก่อนที่พวกคุณจะพูดกับตัวเองว่า อดีตก็คือสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้ว ให้คิดดูให้ดีซะก่อนนะ มีคำถามต่อว่า ไคลออนที่รัก คำถามของผมจะเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอดีตด้วยความรัก มีอยู่วันหนึ่งที่ผมหลงทาง เพราะพยายามขับรถหาภัตตาคารให้กับลูกชาย แล้วสรุปก็คือ ผมต้องขับรถจากถนนสายหลักในเมือง เป็นระยะทางเกือบ 20 ไมล์ราวๆนั้น ซึ่งในขณะที่ผมขับรถอยู่นั้น ผมก็เกิดจดจำเหตุการณ์ต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของผมได้ เพราะว่าผมเคยเติบโตมาในละแวกนั้นมาก่อน แต่ก็ไม่ใช่ว่าความทรงจำจะเป็นความทรงจำที่ดีซะหมดหรอกนะ เพราะว่ามันเป็นความทรงจำที่เกี่ยวกับความรู้สึกต่ำต้อยด้อยค่าในวัยเด็กของผมซะมากกว่า หรือไม่ก็เกี่ยวกับการแสดงออกทางเพศที่เจ็บปวด หรือความรู้สึกสูญเสีย และความโดดเดี่ยวซะมากกว่า ซึ่งในขณะที่ความทรงจำเหล่านั้นผุดขึ้นมา ผมก็จำได้ว่าปัจจุบันขณะคือโลกแห่งความเป็นจริงทั้งหมดที่มีอยู่เป็นอยู่ และผมก็สามารถที่จะส่งข้อความที่เข้มข้นแห่งความรัก และการปลอบประโลมไปให้กับสมองเล็กๆในวัยเยาว์ของผมที่กำลังประสบกับเหตุการณ์เหล่านั้นอยู่ได้ด้วย ดังนั้นผมจึงได้บอกกับสมองน้อยๆของผมไปว่า เขาไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวหรอก เพราะว่ามันยังมีผมอีกคนที่อยู่กับเขาตลอดเวลาด้วยความรัก และผมก็ยังบอกกับเขาอีกด้วยว่า เดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเอง มันเป็นความจริงไหมครับ ที่พวกเราจะสามารถส่งความรักไปให้กับอดีตหรืออนาคตของเราเองได้จริงๆ และผมสามารถที่จะช่วยเยียวยารักษาอดีตของตัวเอง ด้วยการส่งความรักจากปัจจุบันขณะของตัวเองไปให้กับเขาได้จริงๆไหมครับ และถ้าพวกเราสามารถส่งพลังงานแห่งความรักไปได้จริงๆแล้วก็ แล้วศักยภาพแห่งความเป็นไปได้อันนั้น มันจะยังมีอยู่อีกไหม ไคออนตอบว่า คำตอบของฉันอาจจะสั้นมากๆนะ แต่ว่าใช่แล้ว สิ่งที่คุณอธิบายมานั้นถูกต้องตามที่พวกเราเคยสอนเอาไว้ทุกประการเลย และนี่แหละคือวิธีเปลี่ยนแปลงแก้ไขอดีตล่ะ ขออนุโมทนากับคุณด้วยนะ สำหรับคำอธิบายที่ยอดเยี่ยมนี้ของคุณ